สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่านเนาะค่ะ พ้อกันช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะค่ะ พักกลางวันรับประทานอาหารเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่สถานธรรมเพิ่นกะ ให้ห้าเอ้ยสามหกห้าเนาะ แล้วก็ มีสร้างเนาะค่ะ สร้างที่เพิ่นเขามาเฮ็ดศาลา ให้ปู่ กะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเห็นเลขออกแล้วเพิ่นว่า โอ้ยใจมันเสียดายคักว่าซั่น โพดเห็นคักซะสามโตสี่โตเห็นมานำกันสี่คนเห็นคือกันหมดว่าซั่นค่ะ โตใดล่ะว่าซั่นเจ้อุ๊ถามเพิ่นเนาะคือบ่เว้าสู่ฟังแน่ว่าซั่นพาเพิ่นไปซื้ออ่า วัสดุก่อสร้างนะคะพาเพิ่นไปซื้อประตูหน้าต่างที่สิมาเฮ็ดศาลาให้ปู่เฮานี่ล่ะปู่สถานธรรมเนาะค่ะ บาดที่นี่ค่ะ กลับมาเพิ่นเว้าสู่ฟังไหมค่ะ โอ้ยใจแม่นเสียดายคักว่าซั่น มานำกันสามคนสี่คนเห็นเป็นตัวเดียวกันหมดว่าซั่น เจ้อุ๊ว่าโอ้ย คือบ่เว้าสู่ฟังแน่นอคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สิได้ได้นำว่าซั่น บ่ได้บอกย่านมันบ่ถึกว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยถืกบ่ถืกก็คือเก่านั่นล่ะบ่มีผู้ใดดิฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดว่าซั่นดอกเจ้อุ๊ว่าเนาะ เพิ่นก็เลยว่าย่านบ่ถืกคันบ่ถืกก็สิมาว่าให้กันว่าซั่น บ่มีผู้ว่าดอกเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มันมีเข้ามีหลุดเนาะ แต่ว่าส่วนเจ้อุ๊ก็บ่เห็นหยังนำบ้านนำเมืองเพิ่นจักเทื่อดอกค่ะ เลี้ยวไปคันเพิ่นว่าเห็นเบิ่งต้นแค่ก็เห็นแต่เปลือกแค่แต่ว่าเพิ่นเห็นกันอยู่แต่ว่าผู้ขาบ่เคยเห็น เดี๋ยวไปเบิ่งดูว่าสร้างเพิ่นอยู่บ่ ได้ยินแว่วๆว่า เห็นแล้วดิเห็นแล้วดิว่าซั่น เห็นหยังน้อว่าซั่น เห็นคือเก่านั่นละว่าซั่นแต่ว่าบาดนี้คือว่าเห็นสองตัวว่าซั่น อีกคนหนึ่งเห็นตัวหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ตัวไหนล่ะว่าซั่นเจ้อุ๊ถาม กำลังเฮ็ดงานอยู่ว่าซั่นเสียงก็ดังตึมๆตั้มๆเสียงเครื่องปั่นไฟเนาะค่ะ มันก็เลย สัมภาษณ์เพิ่นบ่ได้ บาดนี้สิแม่นพักเที่ยงเนาะ เห็นเงียบๆแหมค่ะ กำลังสิย่างมา ย่างมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันอยู่เนาะเพราะว่ามันช่วงเที่ยงเพิ่นต้องหยุดกินข้าวเครื่องก็ เงียบแล้วเนาะค่ะ คันมีเสียงเคียงเสียงหยังรบกวนเจ้อุ๊ก็บ่อยากสออยากถามเพิ่นเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ยินคันมันเข้ามาแล้วมันก็ดังตึมๆตั้มๆอันนี้ก็ ถนนค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดไฟเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดไฟพูนล่ะค่ะ สุดเห็นแต่หลังคาขาวๆพุ่นไกลๆพุ่นเนาะค่ะเจ็ดร้อยเมตรเนาะค่ะเสายี่สิบสองต้น แต่ว่า เทฟุตติ้งไว้แล้วแต่ว่าเสาบ่ทันตั้งว่าซั่นค่ะ เพิ่นสิมาตั้งตอนใดบ่ตอนบ่ายๆหรือแม่นตอน จักหน่อยนี่ก็บ่จักเนาะค่ะ จักไปไสช่างก็ได้ สงสัยไปกินข้าวเนาะ อันนี้ก็เป็นภูมิทัศน์รอบสถานธรรม ข้าวเขียวขับธงแล้วค่ะดำแล้วหมดแล้ว ค่ะ ฝั่งนั่นก็เป็นน้องนัดสัมผัสผีเนาะ เจ้อุ๊บ่ได้ไปตั้งแต่ฝายค่ะเจ้อุ๊บ่ได้ข้ามไปเลยไปยากมายากไหมค่ะลอยน้ำบ่เป็นย่านตายตกน้ำเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งดูว่าช่างเพิ่นอยู่ข้างในบ่หรือเพิ่นอยู่ไสหรือเพิ่นไปนั่งกินข้าวอยู่ห่มใดซั่นดิ เดี๋ยวขอไปเบิ่งในศาลากันเนาะค่ะ เนี่ยส่วนศาลากะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ใกล้สิแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่า อ่าที่เพิ่นสิต่อเป็น เทิบต่อลงเข้ามานี่บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะฝนกำลังตกอยู่ เทิงอยู่ในพรรษาเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานต่อเนื่องเนาะค่ะคันบ่ปูกระเบื้องคันบ่ทาสีข้างในไว้ ปู่เพิ่นก็เข้าไปสวดมนต์บ่ได้เนาะค่ะคันเพิ่นยามเพิ่นเข้าไปสวดมนต์เพิ่นก็ เอาเก้าอี้มานั่งมันก็ฮ้อนเนาะค่ะไฟก็บ่ทันมีเนาะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นเห็นอยู่นี่ล่ะว่าซั่น เห็นอยู่ องค์พระประธานนี่งวดว่างั้นเห็นสามสามหก มาสี่คนเห็นสามสามหกอยู่สองคนอีกคนหนึ่งคือหัวหน้าช่างเห็นสามสามเก้าว่าซั่นค่ะ เพิ่นเว้าสู่ฟังโอ้ยจะมันเสียดายว่าซั่นเพิ่นก็ไปซื้อน้ำปูว่าซั่น เพิ่นบ่ได้ตัดเลนพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ยค่ะ กำลังปูกระเบื้องอยู่ แล้วก็ทาสีไปนำค่ะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดคนละอย่างคนละแนวกันเนาะ เด้อค่ะ เดี๋ยวเจ้อุ๊สิพาขึ้นไปส่อง องค์ ปู่พระพุทธโสธรเนาะเพิ่นเห็นอยู่ไส เพิ่นพาเพิ่นเห็นอยู่แขนศอกว่าซั่น เดี๋ยวสิพาคุณพ่อคุณแม่ไปส่องเนาะ ส่องแล้วเห็นบ่เห็นจังไดกะ เดี๋ยวไปถาม จากปาก ช่างอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวเจ้อุ๊สิพา ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจ ของทางช่องเนาะค่ะเอาเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อ ว่าผู้ใดเห็นหยังบ่สร้างเพิ่นคือเห็นแต่เจอูก็เห็นแต่เป็นทองเหลืองเนาะ บ่เห็นตัวเลขนำเพิ่นจักเทื่อดอก คือมันเจอูตาบ่ดีบ่จัก เดี๋ยวเด้อ มันก็แคบเนาะขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย งามค่ะ พระพุทธโสธรองค์จำลองพระพุทธโสธรเนาะ อืมอยู่ไสเนาะ เพิ่นว่าคือเห็นคักแท้เห็นอยู่ไสซั่นดิ เห็นบ่ค่ะแต่ว่ามันก็มืดเนาะ เพราะว่ามันบ่มีไฟมีหยัง อยู่ไสเนาะปู่เอ้ยประทานโชคประทานลาภให้ลูกหลานแหน่เด้อ เบิ่งเอาเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เบิ่งเห็นเป็นตัวใดกะ ค่อยว่ากันเนาะค่ะ ใส่น้อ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 คือบ่เห็นเนาะ อืมเดี๋ยวย่างมาทางหน้าเพิ่นดูเนาะ กำลังตีบัวข้างล่างเนาะค่ะบัวบนแล้วแล้ว บัดนี้เหลือบัวล่างเนาะค่ะ บัวล่าง แล้วก็กระเบื้องเพิ่นกระปูอยู่เพิ่นกระปูบ่ทันแล้วคือกันเอามาทางพี่ไปย่างทางพุ่นบ่ได้เพราะว่าเพิ่นปูฮอกกระปูไหมค่ะ เห็นบ่น้อค่ะผู้ใดเห็นตัวใดก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปให้แหน่เด้อค่ะว่าเห็นตัวใด เอาบาดนี้เจอูสิพาไปถามสร้างว่า เพิ่นกินข้าวอิ่มหรือยัง ค่ะ ไปย่างเบิ่งดูว่าเพิ่นอยู่ทางใดกัน โอ้ยพุ่นน่ะค่ะเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นกำลังนอนพักผ่อนอยู่พุ่นค่ะอยู่กระท่อมกระต๊อบ โอ้ยเย็นลมเย็นช่วยๆอยู่ไหมค่ะ สีภายนอกบ่ทันทาเนาะค่ะกำลังทาภายในอยู่เนาะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไปฟังจากปากช่างพร้อมๆกันเนาะ เพิ่นเห็นตัวใด หรือได้ตัวใดเห็นคือกันบ่หรือเห็นจักคนเนาะ งวดว่างั้นคือจะโพดแต่สามตัวตรงๆเลย ว่างวดนี้เป็นจั่งใดเนาะ โอ้ยเพิ่นคือพากันนอนแท้เนาะบัดจั่งใดสิได้เว้ากันเนาะ บ่หลับแล้วบ่เนาะคุณพ่อคุณแม่ นี่ล่ะค่ะ ช่างสี่คนงวดที่แล้วเห็นหมดทุกคน แต่ว่างวดนี้จักผู้ใดสิเห็นหรือเพิ่นสิด่าเจ้อุ๊ซะเพิ่นกำลังนอนอยู่เพิ่นสิบ่ให้เจ้อุ๊บ่ค่ะจักแม่นหลับหรือบ่หลับ <laughs> แสดงว่าบ่หลับ
อยู่ไหน
มึงเด้อบาดนี้สวัสดีค่ะ เป็นจังไดก็ได้บ่ก่อเลขเห็นแล้วไปก่อ
โอ้ยก็เห็นนั่นละ
ฮะ
หาศูนย์ละเพิ่นให้มานั่นนะ
บ่
โอ้ย
อ๋อให้ทายหน้าได้บ่นี่
อืมทายหนาอยู่บ่
เออจักแล้วให้ทายบ่เฮาสิเอาแต่เสียง
อาจจะเสียงเอาละ
โอ้ช่างเพิ่นสิแม่นเป็นคน
เดี๋ยวเด้
อยากอายเฮ็ดจั่งใด
อเพิ่นให้มาก็ได้
อ๋อ
หาศูนย์นั่นหาศูนย์ศูนย์หาเสียวเด้อ
อ๋อ เห็นสองตัวบ่คะงวดนี้
สองตัวผู้หนึ่งเห็นสาม
อ๋อ โอ้ เห็นสองคนบ่คะงวดนี้
แม่น
สองคน ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง
เห็นห้าศูนย์ผู้หนึ่งเห็นเลขสามตัวเดียว
แม่น
อืมเฮาสิจับใส่กันโลดเด้เฮา
จับใส่กันเอา
เนาะ
สามตัว
สามตัวเลยบ่ค่ะสามห้าศูนย์ติ
โอ้ย
เอาเป็นว่าช่างอีกคนหนึ่งเห็นเลขสามตัวเดียวเนาะ
ครับเห็นสามตัวเดียว
ส่วน อีกคนหนึ่งเห็นห้าศูนย์ว่าซั่นค่ะ ว่างั้นเจ้อู้ก็ไปส่องแล้วเด้อค่ะบ่เห็นแม่ค่ะ เห็นแต่พระเหลืองเออเฮ้ออยู่
เดี๋ยวเด้อมันติดเตรียมมาเด้อเลขห้าศูนย์
โอ้ เอาคือสิเต็มเลขดังบ่ค่ะ
ไอ้มือเด้อ
โอ้ เลขดัง เลขดังเฮ้ยเห็นแต่มื้อเหิงอะเฮ้ออันอุบไว้บ่ฮึจั่งใด
อืม เห็นจะโดนแล้วอุบไปซื่อๆยันผู้บอกมือยัน
โอ้ ยบ่บอกกันเนาะ
ยันมันบอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแนวใดเนาะ เห็นแล้วอุบไว้มันว่ามันเห็นมื้อเช้า
อ่า
ตาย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 ตกข่าวตัวเจ้อุนี่
อืม
คุ้มถามเพิ่นซุมื้อซุมื้อเพิ่นก็ว่าแต่บ่เห็น
อ้าว ถ้ามันดวงถือการ
เนาะ
แม่น
เผื่อเป็นบุญสัมพันธ์เนาะ
สร้างมากก็ได้สองงวดแล้วละสร้างก็ได้แต่สร้างบ่ซื้อเอางวดที่แล้ว
อ๋อ ค่ะงวดที่แล้วเห็นคักๆติ
อืมเห็นเบิดทุกคนน่ะสี่คนอยู่นี่
โอ้สุดท้ายช่างก็บ่ซื้อคือกันบ่ค่ะ
<laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแตะหลายมื้อแล้วว่าซั่นค่ะ เห็นอยู่ที่เท้าพระว่าซั่นคันสิเว้าบ้านเฮาก็คือเห็นอยู่ตีนพระว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสามห้าศูนย์ว่าซั่นค่ะเพิ่นซื้อจนว่าพอ
งวดที่แล้วก็เห็นอยู่นั่นละ งวดที่แล้วเห็นอยู่ตีนเพิ่นนั่นละ
บ่
อืม
งวดนี้ก็เห็นคือเก่าบ่
ที่เก่าอยู่หม้องเก่าหั่นละ
อยู่หม้องเก่าเอ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะ
มันบอกมามันบอกมันมาด่าไว้เด้อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เป็นบุคคล เออ
อืม ชอบจัดขัดผ่านค่ะ
แม่น ตั้งก็จะเปลี่ยนงานกันบัด
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ
แม่น
เอาบานนี่ก็ขออำลาพาจากขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ